สะใจครับ ลุงแอกกินบ่ค่อยเก่งนะครับเด้อส่วนมากสิถ่ายคลิปเฮ็ดกับข้าวคลิปตัดหญ้า เฮ็ดกับข้าวขายตัดหญ้าขายยำ อาชีพหลักขายยำครับผม กินบ่ค่อยเก่งปานใดบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปกินนะครับเด้อ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ มากินก๋วยเตี๋ยวบ้านๆร้านป้าปุ๊นะครับเจ้าเดิมครับผม ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆครับผม นี้สั่งเป็นเส้นเล็กนะครับเส้นเล็กลูกชิ้นหมูหมักน้ำตกนะครับ นี่ครับใส่กระเทียมเจียวลงไปครับผม ผงนัวหน่อย ตั้งชาย หอมผักชีครับผมตามด้วยพริกไทย
แตกตื่น
ใส่หมูหมักลงไปครับผม ตามด้วยลูกชิ้น นี่ครับ ชามละ30 บาทนะครับดูปริมาณครับผมลูกชิ้น4ลูกนะครับ ถูกมากและก็อร่อยครับผมป้าปุ๊ทำอร่อยนะครับเดี๋ยวน้ำตกลงเลยครับผม นี่ครับโอ้โหเลือดข้นๆครับผม น่ากินมากพี่น้อง มาแล้ว นี่ครับหิวอ่ะวันนี้
หิวค่ะ
ครับกินเหมือนกันครับผม เส้นเล็ก ลูกชิ้นหมูหมักนะครับชามละ30 บาทครับผม ใส่น้ำปลาลงไปครับผมของป้านี ตามด้วยน้ำส้มครับผม โอ้ มันเผ็ดเหมือนกันนะเนี่ยพริกป่น น้ำตาลนะทำไมไม่ปรุงแบบลีน่าจังมา
ไม่เดี๋ยวเขาไม่ให้เข้าร้าน
<laughs> กินไม่ได้ด้วย นะครับมาปรุงของลุงแอ๊กทีเนี้ย ใส่น้ำส้มลงไปพี่น้อง ประมาณนี้ โอ้ เอาครับจัดไป ดูครับดู ใส่ลงไปครับผม พอแล้วครับใส่เบิร์ดทำทาเป็นสั้นแหละ <laughs> เสร็จแล้วก็น้ำปลานะครับ ลุงแอ๊กไม่ใส่น้ำตาลนะครับพอลุงแอ๊กทำกินก๋วยเตี๋ยวไม่ใส่น้ำตาลเพราะลุงแอ๊กหวานอยู่แล้วครับผม นี่ครับ ปาดติโถพี่น้อง เสร็จแล้วก็ทำการโคเลโคเลครับผม มาพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวน้ำกัน มีผักสดให้ด้วยนะครับ นี่ครับลุงแอ๊กจะมากินกันนี้ครับผมพอดีกะปิที่บ้านหมดจะกินลองกินกับน้ำปูนะครับเอาถั่วจิ้มมันจะเป็นจังไดพี่น้องที่แซ่บบ่ ลองเบิ่งครับผม นี่ก็กินแต่น้ำเนาะอ๋ออร่อยแต่น้ำ
อืม คล่องคอ
เอาดูสักคำดิ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันครับผมสดร้อนๆลองซุปก่อนครับผม
เอาน้ำใส่ไปด้วยไหมล่ะ หรือเอาแห้ง แยก
แซ่บ ก๋วยเตี๋ยวกับน้ำไอ้ถั่วกับน้ำปูครับผม <laughs> หมูหมัก แซ่บพี่น้อง 30 บาท กะปิบ่มีน้ำปูครับผม ก๋วยเตี๋ยวมักผักหลายๆครับแซ่บ เข้ากันคือกัน แช่นกะปิน้ำปู อร่อยมากมายมหาศาล <laughs> มักเบิ่งเพิ่นกินครับผม บ่าวนู่ ข่อยบ่มักข่อยมักเบิ่งเพิ่นกินเพิ่นกินได้สะใจก๋วยเตี๋ยวสุดยอด กินเผ็ดก็เก่ง สะใจครับ ลุงแอ๊กกินบ่ค่อยเก่งเด้อครับเด้อส่วนมากสิถ่ายคลิปเฮ็ดกับข้าวคลิปตัดหญ้า เฮ็ดกับข้าวขายตัดหญ้าขายยำ อาชีพหลักขายยำครับผม กินบ่ค่อยเก่งปานใดบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปกินนะครับเด้อ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ไปแล้ว